บ้านศพหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่าในชุมชนที่วัดมีงานอย่างเงี้ย
อืม
แต่อาจจะต้องหาเงินสนับสนุนในส่วนของ ของที่ซิวซิวแก้ว
แต่ถ้าน้ำลำไยมันต้องผ่านอย
ครับ
อืม
อืม
ต้องมีสถานที่
ใช่
อ่าครับ
ต้องมีโล นอกจากทำแบบ ที่อูเปิลก็คือเนี่ยแบบคือในงานศพอย่างเงี้ย
อะไรที่เข้าปากต้องผ่านอยหมด
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
อืม
เออแต่แต่ แต่แต่เสริมเสริมนิดเดียวครับเพราะว่าถ้าจะ
มันคนละตัวอันนี้มันมีแล้วมันเป็นน้ำก็ต้องไปขออยใหม่
ขายขายในในหมู่บ้านเนี่ยขายเจ้าหมูเนี่ยผมดูว่า อาจจะต้องเริ่มต้น อาจจะมาต้องตั้งผมเริ่มต้นที่ขออย
แกแกก็เอาไปขายละ
ครับ
แกก็เริ่มทำแต่เฉพาะเฉพาะงานศพ
แกก็เริ่มทำแล้วครับ เพราะว่า
เป็นโต้งอี้บ่ได้นะตักใส่แก้วอี้นะ
เพราะว่าแก แกเน้นแกเน้นเรื่องความสวยงามของเม็ดลำไยมาก
เจ้า
ซึ่งผมดูว่าอันเนี้ยจะเป็นปัญหาคือ เศษที่เราทิ้งที่เหลือแล้วมันไม่ได้ใช้ส่งไปแล้วมันบางงามไม่กิน เราต้องเอาขว้างเราต้องเอาไปแจกเราต้องเอาไปขาย
ขาย
นะ
ก็ของแกว่าจะทำเป็น ใส่
ใช่
ขวดแล้วก็เอาทำเป็นใส่ขายเนื้อมันมันจะลูกค้าได้หลากหลาย
ครับ
ได้หลาก ก็ออนกินห้องแต่มันก็ออยนั่นแหละ
ครับ
ปัญหาคือนั่นแหละ เพราะว่าโรงแก ที่จะพัฒนานี่มันยาก
ครับ
สร้างมันต้องใช้ทุนหลาย
ไม่ผมดูว่าอย่างน้ำลำไยอย่างแนะแนะนำน้ำลำไยมันมันทำง่ายอยู่แล้ว ครับวัตถุดิบที่มีกับวิธีการแล้วก็ ถ้าสมมติว่าจะจะขออยกับน้ำลำไยเนี่ย ซึ่งเป็นโรงเรือนที่มันมีอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นกิจจลักษณะ เนาะครับ ผมว่าลำไยแห้งมันขอ ขออย
เปิดเลย ชอบคิว
แห้ง แล้ว
ยังเตือ
ครับเพราะอย่างอย่างพูดคืออย่างในมอเนี่ยเปิดเทอมรับน้องแต่ละคณะเนี่ยมันมีกิจกรรมอยู่ ตึงข้าวกล่องตึงน้ำตึงนม
เนาะก็ตอบเปิ้นเออ
เปิ้นสั่งไปเลี้ยงน้องตลอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถมีตลาดตรงนั้นได้แหมนะครับ
นี่ก็ขึ้นอยู่
ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะช่วยดู
แต่ว่ามันนั่นแหละ
ก็ยังมีถุงที่เหลืออยู่
เหลืออยู่
ต้องทำสติ๊กเกอร์มาติด
อันนี้นี่คือเป็นของแถมให้เปิ้นบ่ได้
ครับ
แต่พัฒนาของเราเราต้องแบบที่เรา
ครับก็เป็นถุงถุงฟอยล์
อู้กันเมื่อกี้อะ เจ้า
แล้วก็ของน้ำพริกแม่บ้าน
ประมาณ
ครับหนึ่งคือขัวน้ำพริกอะอร่อยเพราะว่า สองครั้งที่เจอป้าเพิ่นเนาะคือเพิ่นเอาให้ผมชิมอยู่ละ เพียงแต่ว่า น้ำพริกสำคัญเรื่องตลาดนะครับ คือเปิ้นขายของเปิ้นได้อยู่แล้วในในในพื้นที่ชุมชนเปิ้นเปิ้นขายเปิ้นขายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอออกมาข้างนอกปุ๊บเนี่ยหนึ่งคือ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำพริกเนี่ยมัน มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้อยู่ในหมวดของของฝากได้ไง ถ้าถ้ายัง ยังอยู่ในแพคเกจจิ้งเดิม ที่เป็นกระปุกหรือว่าจะเป็นกระปุกฝาแดงเหมือนน้ำพริกแดงหรือว่ากระปุกที่เป็นกระปุกใสที่ที่ ที่ทำลองทำมาใหม่เนี่ย มันมันก็ยัง มันก็ยังแบบแบบเป็นของฝากนะครับมันเป็นของที่ซื้อไปกินเองดังนั้นเนี่ยคนไม่ได้ซื้อบ่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ซึ่งตอนแรกที่ผมทำทำที่นี่เนี่ยผมปรับ ผ้ามันไม่ใช่ได้เป็นขวดแก้วไงขวดแก้วผมมีตัวอย่างขวดมาละ
อืม
แล้วผมก็ทำลองทำสติกเกอร์แต่ใจชื่อแบรนด์แม่บ้านเนี่ยแต่แต่ทำเป็นกราฟิกใหม่ ที่มันดูฝากได้แล้วก็ลองเอาผ้า เศษผ้ามามัดเป็นขวดเหมือนขวดแยมเลยแหละแต่มันเป็นน้ำพริกอยู่ข้างใน มันก็จะเริ่มเป็นของฝากเริ่ม
ไป
ครับก็เดี๋ยว วัน วันจันทร์เดี๋ยวผมแวะไปฟอยกับสติกเกอร์เรื่อง ของ สามไซส์ ครับในงบงบของ เค พี โอ นะครับ จะมีสกรีนเป็น โอท็อป พะเยาแล้วก็มี ในโครงการ เค พี โอ นี่ ก็จะมีสามขนาดเลยเพราะ คิดว่า บอกว่าพี่บินจะกระจายอย่างไรเนาะ สามขนาดมันก็จะเหมาะใส่ผ้าก็ได้ใส่ของกินก็ได้ใส่ของฝากก็ได้ครับแบบหลีกเลี่ยงการใช้ถุงแซว <laughs> สำหรับออกงานครับมันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ดูมีคุณค่ามากขึ้นครับ
อาจารย์ถ้าอันอะไรอย่างก็ถ้าเป็นเลย
มีกลิ่นเหม็นหืนมันทำให้ยมอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างกระปุกน้ำพริกเนี่ย ผมดูบางบางที่เพิ่นกับเอาสกอตเทปติดแผ่นกำเพื่อที่จะซีล
จำเป็นก็ อ๋อ
ติด
ซีลแบบฮื้อ
อ่าตั้งนอกมาเจ้า
ติดตังตี
ครับ
อืม
หนอก
แม่นครับ
แม่นแหละ
มันหนึ่งคือมันแบบทำให้กลิ่นจากในออกไปข้างนอกสองคือมันมันจะทำให้อากาศเข้าไปข้างในมันก็จะทำให้น้ำพริกมันจะอยู่ได้เมินขึ้น
มันจะอยู่เมิน
ครับ
และและและน้ำพริกนี่จำเป็นก็เจ้าถ้าเป็นซีนตั้งนอกแหละ
เออผมผมผมบอกไปแล้วว่า ควรจะเพราะว่ามันมันเก็บกลิ่นเนาะ
อืม
บางทีเราบอกว่ากลิ่นมันออกมาว่าเวลาคนจะซื้อไป มันใส่ในกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วกลิ่น <laughs> ออกมาอยู่กับเสื้อผ้าตัวก่อนเนี่ย
ควรจะใส่นะเจ้าเนาะ
ครับควรจะไม่ยากครับว่าก็แค่เอาสกอตเทป
อืมสกอตเทปอืมปิด
คือก็เท
ติดซีลแล้วก็กดเข้าไปแค่นั้น
ถ้าแบบเอาอะติดตั้งนอกอะ
ใช่
อ๋อ
ครับ
มันไม่ได้ของอากาศ อากาศ
ครับ ต้น ครับ
ขายตัวตัวละพัน
ก็แล้วก็แล้วก็แนะนำว่า ตอนนี้พะเยามีผ้าไหม ของไทย จะช่วยช่วยดันในแง่ที่ว่า ผ้าไหมนี่เกิดพะเยา แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ย ก็ ก็สตอรี่บีไฮว่า มีความเป็นทาง อีสานเหนือ เราเรียกว่า เรา ใช้ความรู้กัน พอไปถึงแล้วเนี่ย พอมาเจอ สถานการณ์พอมา ครับ แล้วทีนี้ ที่เป็นบางวันอะไรอย่างเงี้ย ลำบากลำบากลำบาก
มันจะสร้าง บ้าน บางทีเปิดแจ้ง เปิด นี่ก็มีแยก แก้ แต่มันแก้แต่ที่ก็ ตัวนี่นะ ก็ ก็ไม่
แต่
ไม่
นี่
ไม่ไม่นี่ในบ้านในเมือง
ตัวตัวพัดไหม
ไม่อีลี่
ครับ
ได้ การนั้นแข่งกันสาวไหมสูตรในส่วนของอำเภอของภาคเหนือเนาะจะมีน่านพะเยาเจียงไฮ้แล้วก็มันจะได้มาตีเนี่ยมันจะมาแข่งกันตีตีตีเลยเลยเลยรามคำแหงไปน่ะที่ไอ้หมู่บ้านที่เป็นตะเข็บเพิ่นนะเจ้าเพิ่นก็ไปแข่งกันนะฟ้าเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งนะของภาคเหนือ
อืม
แล้วเพิ่นก็จะไปแข่งกันที่สุรินทร์เจ้า
ครับ
วันที่วันที่สิบปะนานนะคะ
อืมอืม
เจ้า ไปแข่งเป็นตัวแทนภาคเหนือไปแข่งขึ้น จะมีการนำมารถการถตู้การอย่างไปก่อนนะ
อืม อืม
อ่าไปตัวว่าใครเขาจะเอานั่นเขาออกนะคือว่า
บอกครับพอยิ่งถ้ามีเจ้าเดียวเนี่ย
แข่ง
คนคนจะดันครับแล้วก็น่าจะดันไม่ยาก
จ้ะ
แต่ยาก
มันมันยากนะเจ้าเพราะว่า
เขาอยู่ที่หัวเปิ้นนะหัวเปิ้นนะ
เพราะว่า ตลาดตลาดคนซื้อมันบ่ค่อยนิยมกันเนาะ
ถ้าน้องรูดอยู่นี่ไทยจะดันใจอยู่เนาะรูดมาอยู่